สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ พายุไซโคลนลิมานค่ะก็ได้ขึ้นฝั่งที่บังคลาเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก็ยังดูดความชื้นไปค่ะ ทำให้ทางภาคเหนือยังคงมีฝนตกหนักค่ะ ส่วนภาคอีสานและภาคอื่นๆ วันนี้ฝนลดลงนะคะ และฝนก็จะกลับมาตกเพิ่มขึ้นทุกภาคนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม และต้นเดือนหน้าจะมีแนวปะทะอากาศจากจีน จะทำให้มีฝนตกหนักมากในตอนบน รอติดตามค่ะและตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมด้านตะวันตกของภาคเหนือ ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง ภาคใต้ และอ่าวไทยตอนล่าง ทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายนะคะ จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และสำหรับคลื่นลมนะคะ บริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย มีกำลังปานกลางค่ะ ทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่าง มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย พายุไซโคลนริมาน บริเวณอ่าวเบงกอลตอนบนได้เคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณตอนใต้ของประเทศบังคลาเทศแล้วค่ะพายุนี้จะอ่อนกำลังลง เป็นพายุดีเปรสชัน และหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในระยะต่อไปค่ะ และสำหรับพายุโซนร้อนเอวิเนีย บริเวณทะเลฟิลิปปินส์ มีแนวโน้มการเคลื่อนตัวไปทางมหาสมุทรแปซิฟิก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ โดยพายุทั้งสองลูกนี้ไม่มีผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยค่ะ และตอนนี้เรามาเช็คอากาศแต่ละภาคกันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ภาคเหนือค่ะ ในวันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน และตากค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้ฝนน้อยนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถึงวันที่ ห้า มิถุนายน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลาง พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทยค่ะ ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสูงมากกว่า สอง เมตร ทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ อ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร จบพยากรณ์อากาศค่ะ แล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย